สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ทุกๆสัปดาห์เราจะสรรหาเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสังคมมานำเสนอกันนะคะสำหรับวันนี้มีข้อมูลของหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่ตรงกับเรื่องนี้ค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นตั้งใจรับข้อมูลนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้องการพัฒนาสังคม แต่ขณะเดียวกันข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของประชากรที่จะเป็นฐานสำคัญในการนำไปวิเคราะห์นำไปวางแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนานั้น หน่วยงานนี้แหละค่ะที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงเลยนะคะ วันนี้มาขอความรู้จากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ท่านขวัญชัยวงศ์นิติกรนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านมาพูดคุยถึงที่กรมการพัฒนาชุมชนเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับสวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ฐานข้อมูลที่ดิฉันกล่าวไปนี้ เรียกว่าจปฐ.ใช่ไหมคะจริงๆแล้วชื่อเต็มๆแล้วก็ที่มาของมันคืออะไรคะ
ครับ ข้อมูลจปฐก็คือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ที่มนุษย์เนี่ยพึงจะมี
ค่ะ
ว่า มนุษย์เนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยจะต้องมีตัวชี้วัดอย่างไรบ้างที่ตัวเองควรจะมีที่จะเป็นคุณวัดที่มีความสุขได้นะครับเรื่องนี้ในปี
ค่ะ
2525 เนี่ยคณะกรรมการพัฒนา เศรษฐกิจคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยหรือสภาพัฒน์เนี่ยนะฮะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติพึงประสงค์หรือคุณสมบัติที่ต่ำสุดที่พี่น้องประชาชนควรจะมี น่าจะมีอะไรบ้างมีอะไรเป็นตัวชี้วัดอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มอบให้คณะกรรมการพัฒนาชนบทแห่งชาตินะฮะหรือกคชเนี่ยนะฮะไปพิจารณาว่ามันจะมีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่เป็นพึงประสงค์
ค่ะ
ก็ได้กำหนดขึ้นมาในปี 2533 นะครับว่าให้กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าของข้อมูลตัวนี้โดยการสาเหตุที่ดีไซน์ให้กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยก็คือพัฒนาชุมชนเนี่ยเรามีคนอยู่ในตำบลหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่ถึงขั้นอำเภอตำบลหมู่บ้าน
เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด
ก็ให้เป็นหน่วยงาน ใกล้ชิดประชาชนก็เข้าไปจัดเก็บข้อมูลอันนี้สิ
ค่ะ
ในระดับพื้นฐานเลยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี5หมวด30ตัวชี้วัด
ค่ะ
ว่าถ้าพี่น้องประชาชนมีลักษณะอย่างเงี้ยนะ5หมวด30ตัวชี้วัดเนี่ยอยู่ดีละ มีความจะเป็นพื้นฐานเป็นเบสิกขั้นต่ำสุดแล้วถ้าต่ำกว่านี้แล้วก็แย่แล้วอันนี้ถ้าเรารู้ว่าปัญหาเราเกิดจากอะไรเราก็เข้าไปแก้ไข
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสูงกว่านี้ก็ถือว่าอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว
<laughs> ตัวชี้วัดต่างๆนี้จริงๆแล้วมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาไหมคะ
อย่างเงี้ยเป็น ครับ
ตั้งแต่ยุคแรกเลยที่สภาพัฒน์หรือว่าสสช.ออกแบบเอาไว้จนปัจจุบัน
ทุกๆ5ปีเนี่ยเมื่อสภาพสังคมแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆของบ้านเมืองเปลี่ยนไปเขาก็จะปรับข้อมูลทิ้ง
ค่ะ
โดยสภาพัฒน์เนี่ยก็จะมาประชุมกันหาพิจารณาหาข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพมันเปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ
ความ โลจิสติกของคนเนี่ยถนนหนทางมันเปลี่ยนแล้วนะไอ้ที่เราจะมาวัดแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ
ค่ะวัดรายได้ต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่มันก็จะเปลี่ยนแปลงปัจจุบันเนี่ย ก็อยู่ที่ 30,000 บาทถ้าใครมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทนี่ถือว่ายากจนแล้วนะ
ค่ะ
แต่ถ้ารายได้โดยเฉลี่ยของประเทศนี่ก็อยู่ที่ 60,000 ข้อมูลจปฐเนี่ยเราต้องเก็บทุกปี
ค่ะ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราเก็บอยู่ที่ประมาณ8ล้านกว่าครัวเรือนในปีหน้าเนี่ยทางรัฐบาลมอบให้เราเก็บเพิ่มอีก14ล้าน
อืม ค่ะ
สาเหตุคือเราเก็บข้อมูลในพื้นที่ชนบท ในเมืองเนี่ยเขาจะมีพวกเทศบาลพวกกทมเนี่ยเขาจะดูแลอยู่แต่พอนอกเขตชนบทเนี่ยมันจะไม่มีคนเข้าไปดูแลเราก็ต้องใช้พนักงานประจำตำบลเราเนี่ยร่วมกับอาสาสมัครเนี่ยไป
ค่ะ อา ค่ะ
เราก็แบ่งเวลาเนี่ยออกเป็น3ช่วงช่วงแรกเนี่ยช่วงตั้งแต่พอเดือนตุลาเป็นต้นปีงบประมาณนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็มีการประชุมละ
เริ่มแล้ว ค่ะ
ประชุมชี้แจงให้คนที่จะอาสาสมัครจะไปเก็บเนี่ยเข้าใจว่าการเก็บเนี่ยใน5ตัว5กลุ่ม30ตัวชี้วัดจะเก็บแนวไหนอย่างไรคนที่มีความหลากหลายเนี่ยมันจะตรงในข้อตรงไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ
ประชุมก่อนให้เข้าใจถึงเครื่องมือ
ค่ะ
แล้วก็การคำนวณตัวเลขแล้วก็การคีย์ข้อมูลลงไปเมื่อเสร็จไปแล้วปั๊บพอเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยเราก็เริ่มให้อาสาสมัครเราเนี่ยออกจัดเก็บทั่วประเทศพร้อมกันเลย
ค่ะ
ทีเดียวนะครับพอเสร็จปั๊บก็จะประมวลผลพอเก็บครบ3เดือน4เดือนปั๊บก็จะประมวลผลเข้ามา
อืม
แล้วก็เสนอมาส่วนกลางส่วนกลางก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่พอจะก็ประมวลผลออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอาข้อมูลนี้ที่ได้ข้อสรุปแจกแจงไปให้หน่วยต่างๆเนี่ยใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาประเทศได้
ค่ะโอ้โฮขั้นตอนละเอียดมากเลยนะคะแล้วก็กว่าจะทำเสร็จในแต่ละปีก็ใช้เวลาอย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะคะเริ่มกันตั้งแต่ต้นปีงบประมาณไปจนกระทั่งสิ้นสุดปีงบประมาณเลยนะคะอย่างแบบฟอร์มที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบสอบถาม
ครับ ปีงบประมาณครับ ครับ ครับ ครับ
ที่อย่างที่ท่านบอกว่าเวลามาประชุมกันทุกคนต้องเข้าใจแล้วก็มีแบบฟอร์มนี้ตรงกันเวลาไปหาครัวเรือนทุกแห่งใช่ไหมคะ
ครับ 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 ทุกใช่ทุกแห่งครับอันนี้เราจะมีเลขประจำตัว13หลักเพื่อจะเป็นการบอกแยกคนอย่างชัดเจนเลยนะฮะข้างในก็จะมีบอกประมวลสรุปกระแสมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ๆก็อาจจะทำยากหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เขาเก็บมาเกือบ 20-30 ปีแล้วก็เลย
เชี่ยวชาญแล้วค่ะ
ง่ายค่ะเชียงกระติ๊กอย่างเดียวเข้าไปแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีคู่มือการจัดเก็บให้
ค่ะ
นะอย่างดีฮะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรเขาก็มีคู่มือให้
อื
บอกไว้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ
ม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการที่จะไปกลับเก็บถ้าเราได้ข้อมูลอย่างเงี้ยจากรายได้ของประชากรของทั่วประเทศจาก ครัวเรือนต่างๆทั่วประเทศเนี่ยเราก็จะสามารถให้เรารู้ทิศทางของบ้านเมืองเรา
อืม
ว่าที่เราทำมาเนี่ยมันได้ผลอย่างไร
ค่ะ
โครงการประชานิยมโครงการของรัฐบาลที่ส่งไปสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยมันเกิดผลสำเร็จยังไง
ค่ะ
รายได้มันดีขึ้นไหมการกระจายรายได้เป็นยังไงความเหลื่อมล้ำมีไหม สิ่งที่รัฐบาลทำไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากมายขนาดไหนอย่างไรและทิศทางของประเทศเนี่ยที่เรามี
ค่ะ
infrastructure อยู่เนี่ยเมื่อจะพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของประเทศอย่างไรครับ
ค่ะ ฟังดูแบบนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆนะคะในฐานะที่ท่านเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่เป็นเจ้าภาพในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนี้โดยตรงอยากจะบอกประชาชนว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อยากเรียนให้ทราบว่า การเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยเป็นการสะท้อนภาพความเป็นจริงของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ถ้าเรา เมื่อมีเจ้าที่อาสาสมัครไปเนี่ยอยากให้เราบอกความจริงเข้าไปไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็นข้อมูลลับส่วนตัวนะเขาก็ไม่ไปถามข้อมูลลับส่วนตัวหรือเจตคติของท่านเขาจะถามเรื่องความจำเป็นพื้นฐานใน 5หมวดแค่นั้นเองว่ามีไม่มีมีแค่ไหนมีอย่างไรเพื่อมันจะเป็นข้อมูลเนี่ยจะมาเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลเนี่ยสามารถจะมาวางแผนแก้ไขปัญหาได้จะทำให้รัฐบาลในท้องถิ่นเช่นอบต.เทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ใช้ข้อมูลในการไปวางแผนได้ให้หน่วยงานของรัฐทุกกระทรวงทบวงกรมก็ไม่หลง
อืม ค่ะ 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 อืม
นะฮะเราบอกว่าอ๋อเราจะเป็นเสือเป็นฮับเป็นนั่นเป็นนี่แต่คนเราจบปริญญาตรีไม่ถึง 3% ต่อปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ไปไม่ได้หรือไปจบสายสังคมศาสตร์ไม่มีวิทยาศาสตร์เลยเราบอกไม่มี
อืม
R&D มันจะมี R&D ได้ไงมันคนจบวิทยาศาสตร์มันไม่มี
ค่ะ
มันมีแต่จบสังคมศาสตร์ข้อมูลเหล่านี้มันจะสะท้อนภาพออกมาให้ได้ชัดเจนนะครับเพราะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนอยากให้ทิศทางการพัฒนาประเทศไม่สูญเปล่าไม่ซ้ำซ้อนไม่เกิดความเหลื่อมล้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเราก็จะข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยรายงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆให้รัฐบาลต่างๆเขาเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
ค่ะ ค่ะประโยชน์สูงสุดก็เกิดแก่ประชาชนทุกๆท่านนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณ Saisawan ครับ
ค่ะและนี่ก็คือรายการ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะเข้าไปพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันต่อได้ในช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะแต่ว่าเรื่องจปฐ.ยังไม่จบเท่านี้ค่ะพรุ่งนี้ท่านผู้ชมกลับมาติดตามนะคะเราจะสรุปให้ฟังค่ะว่าจปฐ.หรือว่าข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนในปี 2556 คนไทยสอบตกสอบผ่านในข้อไหนกันบ้างนะคะต้องติดตามค่ะวันนี้ท่านอธิบดีและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ